คุณกานต์กนิษฐ์นะครับตามด้วยท่านมณพรเจริญศรีเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต1พรรคพลังประชารัฐ เขตพระนครป้อมปราบสัมพันธวงศ์และดุสิตค่ะ ดิฉันขอหารือท่านประธาน3เรื่องค่ะเรื่องที่1เป็นเรื่องของกรุงเทพชั้นในอย่างเขตพระนครและเขตสัมพันธวงศ์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ท่อระบายน้ำจะเป็นฝาตะแกรงเหล็กเป็นจำนวนมากแต่ ได้ถูกปิดทับด้วยยางมะตอยเพื่อรองรับกับงานจักรยาน ที่เกิดขึ้นมาเกือบ2ปีแล้ว แต่เมื่อกิจกรรมเสร็จสิ้นลงแล้วกรุงเทพมหานครยังไม่ได้มีการเอายางมะตอยออกทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้เกิดน้ำท่วมขังและน้ำไหลเข้าบ้านพี่น้องประชาชน ฝากกรุงเทพมหานครนะคะช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้กับคนกรุงเทพชั้นในด้วยค่ะเรื่องที่2ถนนประชาธิปไตยเขตพระนครค่ะ ฟุตบาททรุดตัวเป็นระยะยาวตั้งแต่สี่แยกวิสุทธิกษัตริย์จนถึงแยกประชาเกษมค่ะมีผู้สูงอายุสะดุดหกล้มหลายรายแล้วค่ะ ฝากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครช่วยดำเนินการแก้ไขให้คนพระนครด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่3นะคะดิฉันขอสอบถามความคืบหน้าในเรื่องของการจัดซื้อและติดตั้งถังดับเพลิงในกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งดิฉันได้หารือกับท่านประธานไป2ครั้งแล้วแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงถังใหม่ก็ยังไม่มานะคะ ซึ่งถังจำนวนมากเนี่ยถูกใช้ไปแล้วบางก็ชำรุดนะคะชาวบ้านฝากถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะช่วยรีบจัด ถังดับเพลิงให้กับคนกรุงเทพด้วยนะคะให้คนกรุงเทพได้อุ่นใจค่ะขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ